บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ บนเส้นทางของจิตวิญญาณ เราทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง คุณต้องเป็นคนทำและรับผิดชอบชีวิต และจิตวิญญาณของคุณด้วยตัวคุณเอง คุณรู้ตัวดีว่าคุณมาบนโลกนี้ เพื่อทำภารกิจอะไร คุณรู้แล้วสามารถที่จะแบ่งปัน สิ่งที่ดีงามให้แก่โลกใบนี้ มันคือและเป็นหน้าที่ของคุณ ที่จะแบ่งปันกับผู้คนบนโลก ได้อย่างง่ายดายมีหลากหลายวิธี วันนี้ให้เริ่มที่ตัวคุณก่อน คุณทำจิตใจให้ผ่อนคลาย เริ่มจากการรักตัวเอง เข้าใจตัวเอง เห็นอกเห็นใจตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อยู่ที่ลมหายใจ กำหนดลมหายใจ เพื่อปลุกจิตวิญญาณ ภายในตัวคุณ ฉันอยู่กับจักรวาล และจักรวาลอยู่กับฉัน เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฉันยินดีรับปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมาย ชีวิตฉันตอนนี้ช่างงดงาม ฉันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ฉันพร้อมมาแล้วที่จะตอบรับสิ่งที่ดีงาม ทุกด้าน เข้าสู่ชีวิตของฉัน ฉันรู้ดี ว่าฉันมายังโลกนี้ เพื่อจุดประสงค์อะไร ฉันเป็นคนมหัศจรรย์ ที่จักรวาลรักเมตตา ใส่ใจดูแลฉันทุกด้าน ชีวิตรักฉัน สมบูรณ์ ชีวิตครอบครัวมีความสุข ชีวิตด้านการงานประสบความสำเร็จ ชีวิตความสัมพันธ์ร่มเย็นเป็นสุข ฉันยินดีรับปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมาย ชีวิตตอนนี้ช่างงดงาม ฉันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ฉันพร้อมมาแล้ว ที่จะตอบรับการเรียก และร้องของจิตวิญญาณ ฉันมีความชัดเจน แข็งแกร่ง และสมบูรณ์ของจักรวาล ฉันมีภารกิจ ที่ต้องทำให้สำเร็จ และ ฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันอยู่กับจักรวาล และจักรวาลอยู่กับฉันเสมอ ตอนนี้ฉันสามารถสัมผัส มองเห็น และเปิดรับโลก ฝ่ายจิตวิญญาณได้แล้ว ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันขับเคลื่อน เป้าหมายตามกระแส แห่งจักรวาล ฉันรักด้วยความรัก อันสมบูรณ์ของจักรวาล จึงเปิดหัวใจ ที่จะพบกับความจริงที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉัน ฉันเชื่อคำแนะนำภายในเสียงของฉัน ฉันเชื่อ 100% แบบไม่ลังเลไม่สงสัย ฉันรู้สึกถึงความสงบภายใน ที่อยู่ภายในตัวฉันเสมอ โลกของฉันทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี อย่างที่ควรเป็น ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาล ที่อุดมสมบูรณ์ทุกๆวัน ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาล ฉันมีหน้าที่รับผิดชอบ นอกการพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน และแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้แก่ผู้คน ฉันรักทุกคน ฉันมีความรักที่ดีงามไร้เงื่อนไข ภารกิจของฉันเป็นสิ่งที่จำเป็น ต่อโลกใบนี้ ฉันมีพลัง ฉันได้รับรู้ถึงสัญชาตญาณของฉันอย่างชัดเจน ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉันทุกวัน ฉันอนุญาต ให้ตัวเองมีความสุข และสมหวัง ในชีวิตทุกด้าน ความคิดคำพูดและการกระทำของฉัน ได้รับอิทธิพลจากจักรวาล ฉันให้ความรัก นำทางเสมอ ฉันยินดีรับปาฏิหาริย์ ที่เหนือความคาดหมาย ทุกสิ่งที่ฉันทำเพิ่มความสวยงาม และเป็นระเบียบในจักรวาล ฉันรู้สึกขอบคุณ สำหรับการมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ ฉันยินดีต้อนรับ พลังงานบวก เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมั่นใจในความสามารถที่ฉันมี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความรักของจักรวาล ฉันเต็มไปด้วย ความรู้สึกดีๆ วันนี้ฉันบอกกับตัวเอง เริ่มต้นใหม่ด้วยจิตใจ และจิตวิญญาณที่สดใหม่ ฉันดูแลตัวเองอย่างดี ฉันอ่อนโยน และใจดีกับตัวเอง ฉันยินดีต้อนรับสุขภาพ และความสุขในชีวิตของฉัน ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ อุดมสมบูรณ์ในชีวิต ฉันได้รับการสนับสนุน จากครอบครัวจักรวาล ฉันเปลี่ยนพลังงานด้านลบ เป็นความรักและแสงสว่าง ฉันตระหนักถึงพลังของช่วงเวลานี้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองและคนอื่นๆ ฉันไม่เก็บมาเป็นสัมภาระทางอารมณ์ ฉันปลดปล่อยความกังวลของฉัน กับพระเจ้าและจักรวาล ฉันได้รับกำลังใจจากจักรวาลเสมอ ฉันดูแลตัวเองด้วย การเลือกความคิดที่มีความสุข และยกระดับจิตใจตัวเองทุกวัน เพราะนั้น คือของขวัญจากจักรวาล ฉันไม่ต่อต้าน บทเรียน ที่ฉันจะต้องเรียนรู้ อีกต่อไป ฉันเรียนรู้และเข้าใจผู้คน ได้อย่างง่ายดาย ฉันอยู่เหนือความท้าทายในชีวิต ชีวิตคือเกม ที่ฉันเล่นด้วยความสนุกและมีชีวิตชีวา ฉันมีความกระตือรือร้นและสติตลอดเวลาขณะ ทุกสิ่งที่ฉันทำเพิ่มความสวยงามและเป็นระเบียบในจักรวาล ฉันเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตที่ดี ของตัวเอง การกระทำทั้งหมดของฉันมุ่งไปสู่การบรรลุจุดมุ่งหมาย ในชีวิตฉันให้คุณค่าในตัวเอง ฉันละทิ้งความกลัวความสงสัย ฉันส่งพลัง แห่งความรักไปทั่วโลก ฉันยอมรับและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันตระหนักถึงพลังของช่วงเวลานี้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองและคนอื่นๆ ฉันปลดปล่อย ความวิตกกังวลกับพระเจ้า ฉันดูแลตัวเอง ด้วยการเลือกความคิดที่มีความสุข ฉันส่งพลังแห่งความรักไปทั่วโลก ชีวิตของฉัน อุดมสมบูรณ์เป็นที่สุด หัวใจของฉัน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แห่งความมุ่งมั่น หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วย ความรักที่บริสุทธิ์ ทุกวันฉันตื่นมา ได้รับแต่สิ่งดีๆเสมอ เงินเข้าบัญชีของฉันทุกเช้า ฉันมีบ้านแห่งความสุข บ้านของฉัน เป็นบ้านแห่งความสุขของฉัน ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ฉันมีอาหารที่ดี และแสนวิเศษ ที่หล่อเลี้ยงเซลล์ทุกเซลล์ ของฉันแข็งแรง ฉันได้รับอาหารที่ดี และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง รูปร่างดี สดใส ฉันได้รับความโชคดีอยู่เสมอ ฉันชอบและรักรอยยิ้มของฉัน ฉันยิ้มให้กับตัวเองตลอดทั้งวัน ฉันได้รับข่าวดีทุกเช้าทุกวัน ธุรกิจกิจการการงานของฉันรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน กิจการธุรกิจของฉันเติบโตทั่วโลก เงินเข้าบัญชีฉันไม่ขาดสาย ทุกสกุลเงินทุกบัญชีทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันได้เดินทางเที่ยวรอบโลก และมีความสุข กับครอบครัวกับคนที่ฉันรัก จักรวาลสนับสนุนฉันอยู่เสมอ ฉันรักและศรัทธา ในตัวเอง ฉันมองเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่างแท้จริง ฉันเคารพรักตัวเอง ฉันรู้สึกดีๆ ในชีวิตของฉันตั้งแต่เด็กจนโต จักรวาลมอบความสุขที่ฉันได้รับมาทั้งชีวิต ฉันมีความสำนึกรู้คุณ ฉันมีวิชากล้าแกร่ง ในการใช้ชีวิต ธุรกิจการงานของฉัน เติบโต และช่วยผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ สินค้าและบริการของฉันให้คุณค่าแก่ ผู้คน จักรวาลนำสิ่งที่ดีมาให้ฉันเสมอ เงินทองอยู่ในจักรวาลมากมาย เงินทองแบ่งปันให้แก่ผู้คน มากมาย กิจการการงานของฉัน Support การเงินของฉันได้ทุกด้าน ฉันมี Passive Income แบบเงินเข้าบัญชีขณะที่ฉันหลับ ธุรกิจของฉันตอบโจทย์ชีวิตที่ดีและถูกต้องถูกทางให้ฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ที่จักรวาลปูทางให้ทุกด้าน ฉันรู้สึกขอบคุณ พลังงานความรัก จากจักรวาล และพลังงานดี ที่ฉันมองเห็น และมองไม่เห็น แต่ฉันสัมผัสได้ ฉันรู้สึกถึงความสุข ร่มเย็นในใจตลอดเวลา ฉันรู้สึกปลอดภัย และไว้วางในจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข อุดมสมบูรณ์ทุกด้าน ฉันอยู่กับจักรวาล และจักรวาลอยู่กับฉัน เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฉันยินดีรับปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมาย ชีวิตฉันตอนนี้ช่างงดงาม ฉันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ฉันพร้อมมาแล้วที่จะตอบรับสิ่งที่ดีงาม ทุกด้าน เข้าสู่ชีวิตของฉัน ฉันรู้ดี ว่าฉันมายังโลกนี้ เพื่อจุดประสงค์อะไร ฉันเป็นคนมหัศจรรย์ ที่จักรวาลรักเมตตา ใส่ใจดูแลฉันทุกด้าน ชีวิตรักฉัน สมบูรณ์ ชีวิตครอบครัวมีความสุข ชีวิตด้านการงานประสบความสำเร็จ ชีวิตความสัมพันธ์ร่มเย็นเป็นสุข ฉันยินดีรับปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมาย ชีวิตตอนนี้ช่างงดงาม ฉันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ฉันพร้อมมาแล้ว ที่จะตอบรับการเรียก และร้องของจิตวิญญาณ ฉันมีความชัดเจน แข็งแกร่ง และสมบูรณ์ของจักรวาล ฉันมีภารกิจ ที่ต้องทำให้สำเร็จ และฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันอยู่กับจักรวาล และจักรวาลอยู่กับฉันเสมอ ตอนนี้ฉันสามารถสัมผัส มองเห็น และเปิดรับโลก ฝ่ายจิตวิญญาณได้แล้ว ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันขับเคลื่อน เป้าหมายตามกระแส แห่งจักรวาล ฉันรักด้วยความรัก อันสมบูรณ์ของจักรวาล จึงเปิดหัวใจ ที่จะพบกับความจริงที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉัน ฉันเชื่อคำแนะนำภายในเสียงของฉัน ฉันเชื่อ 100% แบบไม่ลังเลไม่สงสัย ฉันรู้สึกถึงความสงบภายใน ที่อยู่ภายในตัวฉันเสมอ โลกของฉันทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี อย่างที่ควรเป็น ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาล ที่อุดมสมบูรณ์ทุกๆวัน ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาล ฉันมีหน้าที่รับผิดชอบ นอกการพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน และแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้แก่ผู้คน ฉันรักทุกคน ฉันมีความรักที่ดีงามไร้เงื่อนไข ภารกิจของฉันเป็นสิ่งที่จำเป็น ต่อโลกใบนี้ ฉันมีพลัง ฉันได้รับรู้ถึงสัญชาตญาณของฉันอย่างชัดเจน ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉันทุกวัน ฉันอนุญาต ให้ตัวเองมีความสุข และสมหวัง ในชีวิตทุกด้าน ความคิดคำพูดและการกระทำของฉัน ได้รับอิทธิพลจากจักรวาล ฉันให้ความรัก นำทางเสมอ ฉันยินดีรับปาฏิหาริย์ ที่เหนือความคาดหมาย ทุกสิ่งที่ฉันทำเพิ่มความสวยงาม และเป็นระเบียบในจักรวาล ฉันรู้สึกขอบคุณ สำหรับการมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ ฉันยินดีต้อนรับ พลังงานบวก เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมั่นใจในความสามารถที่ฉันมี ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความรักของจักรวาล ฉันเต็มไปด้วย ความรู้สึกดีๆ วันนี้ฉันบอกกับตัวเอง เริ่มต้นใหม่ด้วยจิตใจ และจิตวิญญาณที่สดใหม่ ฉันดูแลตัวเองอย่างดี ฉันอ่อนโยน และใจดีกับตัวเอง ฉันยินดีต้อนรับสุขภาพ และความสุขในชีวิตของฉัน ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ อุดมสมบูรณ์ในชีวิต ฉันได้รับการสนับสนุน จากครอบครัวจักรวาล ฉันเปลี่ยนพลังงานด้านลบ เป็นความรักและแสงสว่าง ฉันตระหนักถึงพลังของช่วงเวลานี้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองและคนอื่นๆ ฉันไม่เก็บมาเป็นสัมภาระทางอารมณ์ ฉันปลดปล่อยความกังวลของฉัน กับพระเจ้าและจักรวาล ฉันได้รับกำลังใจจากจักรวาลเสมอ ฉันดูแลตัวเองด้วย การเลือกความคิดที่มีความสุข และยกระดับจิตใจตัวเองทุกวัน เพราะนั้น คือของขวัญจากจักรวาล ฉันไม่ต่อต้าน บทเรียน ที่ฉันจะต้องเรียนรู้ อีกต่อไป ฉันเรียนรู้และเข้าใจผู้คน ได้อย่างง่ายดาย ฉันอยู่เหนือความท้าทายในชีวิต ชีวิตคือเกม ที่ฉันเล่นด้วยความสนุกและมีชีวิตชีวา ฉันมีความกระตือรือร้นและสติตลอดเวลาขณะ ทุกสิ่งที่ฉันทำเพิ่มความสวยงามและเป็นระเบียบในจักรวาล ฉันเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตที่ดี ของตัวเอง การกระทำทั้งหมดของฉันมุ่งไปสู่การบรรลุจุดมุ่งหมาย ในชีวิตฉันให้คุณค่าในตัวเอง ฉันละทิ้งความกลัวความสงสัย ฉันส่งพลัง แห่งความรักไปทั่วโลก ฉันยอมรับและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันตระหนักถึงพลังของช่วงเวลานี้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองและคนอื่นๆ ฉันปลดปล่อย ความวิตกกังวลกับพระเจ้า ฉันดูแลตัวเอง ด้วยการเลือกความคิดที่มีความสุข ฉันส่งพลังแห่งความรักไปทั่วโลก ชีวิตของฉัน อุดมสมบูรณ์เป็นที่สุด หัวใจของฉัน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แห่งความมุ่งมั่น หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วย ความรักที่บริสุทธิ์ ทุกวันฉันตื่นมา ได้รับแต่สิ่งดีๆเสมอ เงินเข้าบัญชีของฉันทุกเช้า ฉันมีบ้านแห่งความสุข บ้านของฉัน เป็นบ้านแห่งความสุขของฉัน ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ฉันมีอาหารที่ดี และแสนวิเศษ ที่หล่อเลี้ยงเซลล์ทุกเซลล์ ของฉันแข็งแรง ฉันได้รับอาหารที่ดี และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง รูปร่างดี สดใส ฉันได้รับความโชคดีอยู่เสมอ ฉันชอบและรักรอยยิ้มของฉัน ฉันยิ้มให้กับตัวเองตลอดทั้งวัน ฉันได้รับข่าวดีทุกเช้าทุกวัน ธุรกิจกิจการการงานของฉันรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน กิจการธุรกิจของฉันเติบโตทั่วโลก เงินเข้าบัญชีฉันไม่ขาดสาย ทุกสกุลเงินทุกบัญชีทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันได้เดินทางเที่ยวรอบโลก และมีความสุข กับครอบครัวกับคนที่ฉันรัก จักรวาลสนับสนุนฉันอยู่เสมอ ฉันรักและศรัทธา ในตัวเอง ฉันมองเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่างแท้จริง ฉันเคารพรักตัวเอง ฉันรู้สึกดีๆ ในชีวิตของฉันตั้งแต่เด็กจนโต จักรวาลมอบความสุขที่ฉันได้รับมาทั้งชีวิต ฉันมีความสำนึกรู้คุณ ฉันมีวิชากล้าแกร่ง ในการใช้ชีวิต ธุรกิจการงานของฉัน เติบโต และช่วยผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ สินค้าและบริการของฉันให้คุณค่าแก่ ผู้คน จักรวาลนำสิ่งที่ดีมาให้ฉันเสมอ เงินทองอยู่ในจักรวาลมากมาย เงินทองแบ่งปันให้แก่ผู้คน มากมาย กิจการการงานของฉัน support การเงินของฉันได้ทุกด้าน ฉันมี Passive Income แบบเงินเข้าบัญชีขณะที่ฉันหลับ ธุรกิจของฉันตอบโจทย์ชีวิตที่ดีและถูกต้องถูกทางให้ฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ที่จักรวาลปูทางให้ทุกด้าน ฉันรู้สึกขอบคุณ พลังงานความรัก จากจักรวาล และพลังงานดี ที่ฉันมองเห็น และมองไม่เห็น แต่ฉันสัมผัสได้ ฉันรู้สึกถึงความสุข ร่มเย็นในใจตลอดเวลา ฉันรู้สึกปลอดภัย และไว้วางในจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดี มีความสุข อุดมสมบูรณ์ทุกด้าน